โคตรปลากระบอกครับเนี่ย เยอะมาก ดูดิ ฝูงมันทั้งนั้นนะเนี่ย ทีกลางคืนมันไม่ขึ้นแบบนี้ ดูดิ ดูดิ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผมแบงค์ ที บี เจ นะวันนี้ วันนี้เราอยู่กันที่หมายลับอีกแล้วครับ อ่า วันนี้มีปลากระบอกขึ้นให้เห็นตัวค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็แต่มันขึ้นอยู่กับสิ่งกีดขวางในน้ำก็เป็น แท้งตู้แท้งตู้อ่า ตู้คอนเทนเนอร์แท้งเนี่ย มันล้มอยู่ในน้ำแล้วก็ มันอยู่มานานแล้วล่ะ คราบตะไคร่อะไรมันขึ้น ฝูงปลากระบอกก็ไปล้อมอยู่ในแท้งแล้วผมไม่สามารถที่จะจับมันได้ นะ วันนี้ผมเอาแหมา ก็ อาจจะมีโอกาสแค่ครั้งเดียว และไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงก็ไปชมดูนะครับ แหเดียว แหเดียวนะครับ ทีเดียว ดูจะได้ตัวไหม โอเค ไปชมกันครับ ในจุดนี้นะครับ ที่ผมพูดถึงว่าปลา อ่า เห็นฟองน้ำผุดๆตรงนั้นไหม อ่า ตรงนั้นแหละครับที่ปลากระบอกมันอยู่ มันเป็นแท้งเก่านะครับ ที่ลอยอยู่ใน มันจมอยู่ในน้ำนะ เดี๋ยวผมจะใช้หินโยนนะ ให้น้องมันเอาหินโยนแล้วก็ ให้ปลามันตื่นออกมา แต่ไม่รู้จะมีโอกาสได้ตัวไหม เวลาถ้ามันตื่นมาแล้วจะตื่นมาในจุดที่เราสามารถหว่านได้หรือเปล่า โอเคนะครับ
โดนเยอะอยู่อะ
มันตื่นตื่นออกไปข้างหมดเลยนะ ไม่รู้จะจะโดนตัวหรือเปล่า รอดู ถ้าโดนก็ฟุกอ่ะ
โดน
เดี๋ยวค่อยถ่าย โอ้แหติดว่ะ เหี้ย แหติด มีตัวแล้วน่ะ
มี ติดอะไร
โอ้โหเสียงดึงเลยไหม
อืม เอาเลย เพราะยังไงมันก็ต้องดึงอยู่แล้ววะ
โอ้โห ไม่เหลือแล้วบ้างสิ
เหลือ น่ะ เห็นไหม โอ้โห โดดเต็มแห อื้อหือโดดขึ้นมาดูดิ อื้อหือ
โอ้โหพี่ ถ่ายอยู่วะ ไก่เห็นปลาโดดไหม โอ้โหโคตรเยอะ
ดูมันยังอยู่กันเต็มเลยนะเนี่ย เดี๋ยวอีกสักพักใหญ่ๆเดี๋ยวมันก็กลับเข้ามาอยู่เหมือนเดิมนะ มากินขี้ตะไคร่เลย
ไอเต๋าอยากมาให้ผ่านเลยเนี่ย
ถ่ายเออส่งไปในกลุ่ม
เยอะเยอะครับผู้ชมเยอะมาก พี่มาถ่ายฝั่งนี้ เยอะจริงหรือเปล่าวะ
โอ้ยโอ้โห
ล่วงล่วง
ร่วงด้วย ฮะ
สุดยอด
เมื่อกี้มั้ง
ว้าว โอเคนี่นะครับมาชมดูเลย ตัวใหญ่มีปลากดด้วย แต่ปลากดผมจะปล่อยนะครับ ดูตัวนี้ดิ ใสสวยเลยครับ แหเดียวบอกแล้วแหเดียวเหลือๆนะฮะ <laughs> ทีเด็ดเลยครับผม โอเคขอปลดปลากันครับ โอเคครับตัวนี้ตัวเบอเริ่มเลยฮะ ดู ไซส์ใหญ่ไซส์สวยเยอะเลยครับ ตัวนี้ตัวใหญ่จริง ดูดิ
เออ
โอ้
ทำไม
สวยๆเลยครับครับผู้ชมนี้ตัวใหญ่นะครับถุงนี้ตัวใหญ่ผมคัดไว้สิบตัวสิบกว่าตัว แล้วก็นี่ก็เป็น ถุงนึงเป็นปลาไซส์กลางๆนะครับรวมกับปลากดด้วย อันนี้จะเอาให้ น้องๆที่มาช่วยปลดปลาตะกี้นะถุงใหญ่เนี่ยเอาให้น้องไป เยอะนะครับเนี่ย สามโลสี่โล ถุงนี้เดี๋ยวผมจะเอากลับบ้านนะครับ โอเคครับผมกระบอกสวยๆครับหว่านแหโครมเดียว ครับขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม